สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมาเช็คเครื่องของคุณ Saranporn นะคะ เป็นรุ่น Poco เอ็ม สาม นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการคืออัปเดตแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้ ตอนนี้สามารถทำให้เครื่องเปิดติดได้แล้วนะคะ มาดูที่เวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็น สิบสองจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นะคะ อันนี้คืออัปเดตเป็นตัวล่าสุดปัจจุบันวันนี้ให้แล้วนะคะ ต่อไป อัปเดต แอประบบนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็อัปเดตให้เป็นรุ่นปัจจุบันเวอร์ชันปัจจุบันทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ จะ reboot เครื่องแล้วก็เปิดปิดเครื่องให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูที่ตัวซิมก่อนนะคะ ตัวซิมนะคะเป็นซิม True Move ของลูกค้านะคะ สัญญาณขึ้นนะคะ นี่นะคะ สัญญาณซิมขึ้นนะคะ ส่วน Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi ของทางร้านนะคะ สัญญาณก็ขึ้นนะคะ ส่วนตัวแบตเตอรี่ตอนแรกไม่มีเลยนะคะ เปิดเครื่องไม่ได้เลย ตอนนี้ทางร้าน ชาร์จให้เต็มแล้วนะคะ ตอนนี้มี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อ่าดูตรงหน้าจอนะคะ อันนี้หน้าจอของลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ตรงจอ สักครู่นะ ตรงจอจะจะเป็นเส้นแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้หักมาอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ กดได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ลดแสงเพิ่มแสง อ่า เพิ่มแสงนะคะ ลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปทดสอบการโทรแบบเปิดลำโพงนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English please press nine ตรวจสอบข้อความที่ ค่าบริการกดหนึ่ง ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์กดสอง ยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการกดสาม
ลำโพงบนใช้ได้นะคะ
หรือคุณต้องการยกเลิกทั้งสองบริการ กดสี่ได้เลยค่ะ
เซ็นเซอร์ตอนโทร ทำงานนะคะ
ได้ทำรายการในเวลาที่กำหนด กรุณาทำรายการต่อไปครับ ตรวจสอบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ กดหนึ่ง
แฟลชนะคะ ไฟฉาย ไฟฉายใช้ได้นะคะ แล้วก็ข้างหลังฝาหลังตรงนี้ลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลนส์กล้องหลังแตกนะคะ นี่ อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เพิ่มเสียงได้นะคะ ต่อไปลดเสียง ลดเสียงได้นะคะ ตัวสั่น โอเค เครื่องสั่นนะคะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ กดได้นะคะ สแกนนิ้วไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวสแกนนิ้ว สายสแกนนิ้วขาดนะคะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลังโฟกัสนะคะ นะคะ ไปกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าโฟกัสนะคะ ต่อไป ดูชาร์จนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่นะคะชาร์จไฟเข้านะคะ ต่อไปทดสอบไมโครโฟนนะคะ
ฮัลโหล ว่า
เดี๋ยวเราไปเช็คส่วนอื่นก่อนนะคะ
อืม พี่นาบอกแล้วพี่นาบอกแล้ว
นี่นะคะ เลื่อนได้อะไรได้นะคะ หาบลูทูธ บลูทูธเปิดได้นะคะ ไมโครโฟน เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค เช็คไมโครโฟนตอนโทร ฮัลโหลเช็คเช็ค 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 ตอนวิดีโอคอลฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค เช็คไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลเช็คเช็คฮัลโหลเช็คเช็ค โอเค ใช้ได้นะคะ ต่อไปรีบูตเครื่องนะคะ รุ่นนี้นะคะ เวลามีปัญหาเวลารีบูตแล้วเครื่อง เครื่องดับเปิดไม่ติดนะคะ หรือว่าปิดเปิดเครื่องเราไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ และนี้จะลองรีบูตเครื่องให้ดูนะคะ ว่ารีบูตเครื่องไปแล้วมันติดไหม นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะปิดเปิดเครื่องนะคะ ว่า ปิดเปิดเครื่องแล้วมันจะเปิดติดไหมคะ ตอนนี้อันนี้รีบูตเครื่องไปแล้ว เครื่องเปิดติดนะคะ ต่อไปปิดเครื่อง นี่นะคะ ปิดเครื่องแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อัปเดตได้เลย รีบูตได้ ปิดเปิดเครื่องได้นะคะ อันนี้กำลังทดสอบการรีบูตนะคะ ว่าสามารถรีบูตได้ไหม เปิดปิดเครื่องแล้วเครื่องไม่ดับ นี่เปิดติดแล้วนะคะ เปิดปิดเครื่องได้ รีบูตเครื่องได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ หรือว่า อยากเปลี่ยนตัวชาร์จ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ